ครับเริ่มแล้วงานมหกรรมงานแสดงและจำหน่ายสินค้าชุมชนอัตลักษณ์เด่นระดับพรีเมียมจากผู้ประกอบการ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านลาวและเมียนมาครับ นายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานเชียงราย Northern Border Trade Festival ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานธรรมลานศิลป์ถิ่นพญามังรายซึ่งเป็นการคัดสรรสินค้าของดีของเด่นภาคเหนือมาแสดงและจำหน่ายในงานเพื่อเชื่อมโยงตลาดและขยายโอกาสทางการค้าให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ตลอดจนเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนภาคเหนือส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่สินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปสินค้าเชิงอัตลักษณ์ท้องถิ่นและสินค้าหัตถกรรมไทยที่มีศักยภาพ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้มุ่งหวังว่างานนี้จะเป็นเวทีสำคัญในการขยายช่องทางการค้าทั้งในระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคและระดับสากลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนและการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งมีผู้ประกอบการสินค้าเด่นภาคเหนือและผู้ประกอบการจากเมียนมาและสปป.ลาวเข้าร่วมกว่า ห้าสิบ คูหารวมถึงจะได้มีการจัดการเจรจาการค้าร่วมกันโดยมีการเชิญผู้ซื้อและผู้ขายร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย รายเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเราไปต่อกันที่จังหวัดพะเยาค่ะทางจังหวัดพะเยาค่ะได้มีการเปิดตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญาส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเปิดตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญญาตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมและชาติพันธุ์จังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ถนนชายกว้านอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่มีเป้าหมายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวโดยให้จังหวัดเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนโยบายเปิดประเทศส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาตลอดจนสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่ต้องพัฒนาให้สอดคล้องพร้อมรับกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวการส่งเสริมสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตชาติพันธุ์ของจังหวัดพะเยา ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยว ส่งเสริมช่องทางการตลาดและสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
กิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ มีการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มอาชีพในจังหวัดพะเยาจำนวน สามสิบห้า บูธ การสาธิตสืบสานประเพณีวัฒนธรรมล้านนา กิจกรรมแจกคูปองสำหรับแลกซื้อสินค้าภายในงานมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท การแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเยาวชน ซึ่งได้รับความสนใจจากท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ อันนี้ของกินไข่ปาล์มใช่ไหมกล้วยปิ้ง
อืมกล้วยปิ้ง
ก็คือหลากหลายคุณผู้ชมเพราะ จังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านครับอบต.ผาสิงห์และวนอุทยานถ้ำผาตูบจังหวัดน่านนะครับจัดงานประเพณีห้าเป็งขึ้นถ้ำผาตูบและของดีตำบลผาสิงห์ครับ ที่บริเวณวนอุทยานถ้ำผาตูบตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายบุญสิงห์วรินทรักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานประเพณีห้าเป็งขึ้นถ้ำผาตูบและของดีตำบลผาสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่อบต.ผาสิงห์กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนชาวตำบลผาสิงห์ร่วมกิจกรรม
วนอุทยานถ้ำผาตูบตั้งอยู่ที่บ้านผาตูบ ตำบลผาสิงห์ ห่างจากตัวจังหวัด สิบสอง กิโลเมตร บนเส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ไร่ มีพันไม้ที่ควรศึกษาและหาดูได้ยากค่ะ อาทิต้นจันผาและเอื้องผึ้ง มีทางเดินศึกษาธรรมชาติสามารถเข้าถึงได้ทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพระ ถ้ำบ่อน้ำทิพย์ ถ้ำขอน และถ้ำเจดีย์แก้ว โดยใช้เวลาเดินทางไปกลับนะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า เหนือ ทุกหมู่บ้านในตำบลผาสิงห์จะจัดงานประเพณีงานประเพณีห้าเป็งขึ้นถ้ำผาตูบเป็นประจำทุกปี โดยภาคเช้าค่ะก็จะมีการทำบุญตักบาตร ขบวนแห่ครัวทาน ส่วนภาคกลางคืนนะคะ ก็จะมีการประกวดธิดาถ้ำผาตูบ และการประกวดนักร้องพร้อมหางเครื่อง ชมการประกวดธิดาจำแลง และการประกวดชุดรีไซเคิลอีกด้วยค่ะ